เห็นไหมครับนี่ ไม่มีครับเห็นไหมครับเจอปัญหาแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับปัญหายอดฮิตครับผมทำคลิปก็ถือว่าน่าจะ 10-20 คลิปแล้วสำหรับไมค์หอนครับแต่หลายคนก็ยังหลงทางอยู่ครับผมครับการแก้ปัญหาก็ถือว่ามีหลายวิธีมากครับผมครับถือว่าหลายอย่างมากหนึ่งเลยครับผมหลักๆก็คือการอยู่หน้าตู้หรือเรื่องการร้องเพลงหน้าตู้ให้ได้ครับผมครับแล้วอยู่หน้าตู้อย่างเงี้ยมันหอนได้ไงครับสมมุติเราพูดมาอยู่อย่างเงี้ยครับเสียงหนึ่งเห็นไหมครับมาเข้านี่ คือ สะท้อนไปสะท้อนมามันก็เกิดไมค์หอนนั่นเองครับคือการ feedback ระหว่างไมค์กับเครื่องหรือตู้ลำโพงนั่นเองครับกลับไปกลับมาเงี้ยไม่เหลือครับหอนแน่นอนครับผมครับเพราะฉะนั้นครับการตั้งตู้ถือว่าสำคัญมากเราควรหลีกเลี่ยงการอยู่หน้าตู้ให้ได้หรือหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงครับเราต้องใช้ EQ เป็นตัวช่วยแก้ปัญหาครับผมครับ EQ ก็มีหลายแบบ EQ แบบธรรมดาก็อย่างเงี้ยครับอนาล็อก EQ แบบอิเล็กทรอนิกส์ครับเห็นไหมครับที่เขาผ่านปุ๊บแล้วก็ไมค์หอนนั่นเป็น EQ แบบอิเล็กทรอนิกส์ครับถามว่ามันดีไหมครับมันดีแต่บางทีครับเวลาเรา ร้องพุ่งนะครับพุ่งตะโกนเนี่ย มันจะมีความพุ่งออกไปครับคือตรงนั้นอ่ะจะดึงไว้หมดเอาง่ายๆอุปกรณ์นั้นมันช่วยให้ดึงความถี่ที่มัน feedback หรือมันหอนหรือมันพุ่งสูงครับตรงนั้นจะดึง EQ ลงมาอัตโนมัตินั่นเองครับผมครับ เห็นไหมครับดูนี่นะครับหอนไหมครับทีนี้การแก้ง่ายครับผมครับการปรับไมค์หอนเนี่ยเราควรรู้วิธีว่ามันหอนตรงไหนก่อนนี่คือขั้นตอนที่สำคัญครับคลิปที่ละเอียดผมก็มีครับแต่เนี่ยเป็นคลิปคร่าวๆครับหอนเมื่อกี้เนี่ยมาอยู่ประมาณสัก mid high ครับ mid high ก็คือแหลมกลางครับผมก็จะดึงตรงนี้ลงเลยครับนี่ครับเอาไมค์ครับ เห็นไหมครับนี่ ไม่มีครับเห็นไหมครับถือว่าง่ายๆทางด้านไมค์หอนแล้วใครไม่มี EQ ล่ะทำอะไรได้บ้างไม่มี EQ mix แล้วก็ช่วยได้ครับ mix มีตรงไหนบ้างเห็นไหมครับ mix ย่านแหลมย่านกลางก็ลงสักหน่อยครับนี่ลงสักหน่อยปุ๊บนี่ครับไปดูกันว่ามันจะหอนไหม เห็นไหมครับเนี่ยก็ไปหอนเหมือนกันครับเห็นไหมครับถือว่าง่ายมากในการทำระบบเอาคืนล่ะดูที่จะหอนไหมเอาคืนนะ โอ้โห เห็นไหมครับง่ายๆแค่นี้ไม่มีอะไรมากมายสำหรับไมค์หอนครับผมแล้วเราทำ EQ ครับข้อดีคือมันไม่หอนข้อเสียมันเยอะผมลองพูดให้ฟังครับอันนี้คือมี EQ ทดสอบไม่เวลาพูดเนี่ยผมรู้สึกเหนื่อยเหมือนกันครับทีนี้ เราบายพาสไม่ผ่าน EQ ทดสอบทดสอบทดสอบไหมครับความชัดของเสียงก็ถือว่าหนามากขึ้นอัตโนมัติแล้วก็มีความพุ่งมากขึ้นอัตโนมัตินั่นเองครับผมกรณีสุดท้ายครับคือกลัวไมค์ครับผมครับอันนี้คือเป็นจุดหลักมากครับเป็นจุดหลักมากแล้วก็เป็นจุดตายหลายคนที่เจอกันมาครับผมครับทีนี้ประสบการณ์ที่ผมใช้มาตลอดก็คือเรื่อง gain สำคัญมากครับผมครับนี่มาชมดู mix เราครับผมครับ mix เราเนี่ยมี gain นะครับตัวนี้เขาเรียกว่า gain ครับผมครับการตั้ง gain ก็ถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมากคือสมมติว่าเราจะพูดไมค์อยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ ตั้ง gain ตามนี้ครับ ทดสอบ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 เห็นไหมครับหมุน gain ขึ้นตามนี้เห็นไหมดูไฟ mix ด้วยครับทดสอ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 บเห็นไหมครับไฟ mix ก็ขึ้นตาม gain ต้องการแล้วก็เร่งขึ้นเลยทดสอบทดสอบทดสอบเห็นไหมครับก็เร่งขึ้นอัตโนมัติแต่มันก็แลกด้วยกับการหอนนะครับการหอนก็ EQ ช่วยได้เห็นไหมครับเลิกหอนอัตโนมัติครับเห็นไหมยิ่งไมค์อยู่ไกล gain ก็ต้องยิ่งสูงยิ่งสูงปุ๊บมันก็เสี่ยงต่อการหอนมากขึ้นถ้าเราเอา gain ขึ้นเนี่ย มันก็จะไม่ดังครับเนี่ยมันเป็นข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันแล้วก็ gain เนี่ยบอกเลยครับว่าของใครของมันครับใช้รวมกันไม่ได้นี่ครับก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยที่เอกซาวฝากครับผมครับแล้วก็คลิปไมค์หอน เยอะมากครับเข้าไปใน Facebook หรือ YouTube พิมพ์มาเลยครับเอกซาวไมค์หอนเต็มครับผมว่าผมทำคลิปนี้บ่อยมากแล้วก็เป็นปัญหาที่หลักมากหลายคนมาซื้อไมค์มีไมค์อะไรไหมที่ไม่หอนโอ้โหครับ <laughs> ปัญหาชาวเรื่องไมค์หอนครับก็จะประมาณนี้ครับผม